สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยากจะมาชวนเพื่อนๆนะคะ ทุกคนเลยนะคะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า EMS 1669 ไว้นะคะ เพราะว่าสำคัญอย่างยิ่งสำคัญกับทุกคนเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เด็กนะคะ ก็ควรจะฝึกท่อง 1669 ไว้นะคะเพราะถึงเวลาฉุกเฉินได้ใช้จริงๆ 100% ค่ะ เพราะว่าเคสตัวอย่างนะคะที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวเลย ก็ให้ทุกคนในบ้านนะคะท่อง 1669 แล้วก็จะมีโปสเตอร์ให้นะคะ ที่มาจากโรงพยาบาลแจกนะคะ คือติดไว้เลย 1669 เวลาที่คนในบ้านไม่สบายนะคะ ก็ให้โทรเบอร์ฉุกเฉินทำไมถึงต้องให้โทรทำไมไม่พาไปหาหมอ บางทีเกิดเหตุตีหนึ่งตีสองแล้วทุกคนนอนหลับกันนะคะ ก็ไม่สะดวกที่จะพาไปเนาะก็ใช้วิธีการโทร 1669 เพื่อให้รถตู้มารับนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวอีกเคสหนึ่งนะคะ ก็คือเกิดอุบัติเหตุค่ะ คุณลุงขับรถชนกับ 18 ล้อนะคะ เป็นรถซาเล้งค่ะ ซึ่งภรรยาของคุณลุงนะคะ ได้ท่องเบอร์ 1669 นี้จนขึ้นใจนะคะ เพราะว่าบังคับให้เขาท่องไว้บางทีเราไม่อยู่เราไปต่างจังหวัด เราก็มัวแต่ห่วงคนที่บ้านว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นจะทำยังไง ถ้าเด็กไม่สบายเป็นยังไงทำยังไง ก็เลยให้ทุกคนนะคะ ท่อง 1669 ไว้ จนวันหนึ่งอะค่ะได้ใช้จริง ๆ เลย ภรรยาของคุณลุงต่อสายไปยัง 1669 ค่ะ ในขณะที่อีกคนนึงกำลังหมดสติอยู่ ก็รถตู้มาอย่างรวดเร็วนะคะ ซึ่งติดต่อประสานงานกันไวมาก ก็เลยเห็นความสำคัญว่าเราอย่ามองว่าเราไม่ได้ใช้นะคะ วันที่เราได้ใช้ฉุกเฉินวันนั้นเราจะคิดไม่ออก แต่ถ้าเราได้เตรียมการเตรียมตัวไว้ว่ามี 1669 ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแมลงสัตว์กัดต่อยงูกัดปวดหัวหมดสติรู้สึกไม่ไหวนะคะ โทรเลยค่ะ 1669 ได้ใช้แน่นอนค่ะจำเป็นมาก ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ ในแอปพลิเคชัน EMS 1669 ก็สะดวกสบายแล้วก็เหมาะกับคนที่ใช้มือถือในยุคปัจจุบันนะคะ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะคะดาวน์โหลดมาเก็บไว้ วิธีการดาวน์โหลดก็ง่ายๆค่ะ เข้ามาที่ Play Store ตัวนี้เลยนะคะ เข้ามาที่ Play Store นะคะ แล้วก็พิมพ์ EMS 1669 นะคะ ก็ติดตั้งเมื่อครบ 100%แล้วนะคะ ก็สามารถเข้าไปใช้งานได้เลย อันนี้คือติดตั้งไว้แล้วนะคะ เข้ามาให้ดูเป็นตัวอย่าง พอเข้ามาในหน้าต่างแรกจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ สีแดงๆตรงนี้นะคะ กดเพื่อเรียกรถพยาบาลนะคะ เราก็สามารถคลิกได้เลย แต่อันนี้คือเราจะมาทำเล่นๆกันไม่ได้นะคะ เอาไว้ใช้งานจริงๆเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราเข้ามาดูหน้าของแอปพลิเคชันแล้ว เราก็เข้าไปที่บันทึกข้อมูลส่วนตัวได้เลยค่ะ ก็กรอกชื่อนามสกุลนะคะ เบอร์โทรของเรานะคะ หมายเลขสมาร์ทการ์ดนี้คือเขาทำแท็บเทาไว้นะคะ เราไม่ต้องกรอกอะไรนะคะ แล้วก็เลขประจำตัวประชาชนค่ะ แล้วก็มีโรคประจำตัวไหมเนาะ อันนี้ก็สำคัญนะคะ ประวัติการแพ้ยานี่ก็สำคัญ เพราะว่าบางคนนะคะ แพ้ยาค่ะ แต่ว่าคุณหมอเนี่ยจะให้เป็นเหมือนกับบัตรประจำตัวว่าแพ้ยา แต่ก็มีหลายครั้งหลายครานะคะ ที่เกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ ไม่ได้พกบัตรตัวนี้ไปโรงพยาบาล แล้วชื่อยาที่แพ้ก็เป็นชื่อภาษาอังกฤษที่จำค่อนข้างยากเลยเนาะ มันก็จะทำให้เมื่อเราลืมตัวบัตรแพ้ยานะคะ มันก็จะทำให้เป็นการล่าช้าต่อเจ้าหน้าที่เนาะ ถ้าเรามีข้อมูลตรงนี้ไว้ มันก็สะดวกทั้งต่อทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ทางตัวเราที่ไม่ต้องมาจำชื่อ บางทีชื่อมันก็เป็นภาษาอังกฤษมันก็ยากพอควรเนาะ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาดูแท็บเมนู 3 แท็บอยู่ข้างบนตรงนี้นะคะ เราก็คลิกเข้ามาเลยค่ะ ในหัวข้อนะคะ ก็จะมีหัวข้อหลักต่างๆเลย ซึ่งเราสามารถอ่านได้ตามนี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเรียกรถพยาบาล วิธีปฏิบัติเมื่อเกิดภาวะฉุกเฉินนะคะ โรงพยาบาลใกล้เคียงอะไรยังไง เราก็สามารถเข้ามาดูแต่ละหัวข้อเลยนะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างเข้ามาดูนะคะ วิธีปฏิบัติตัวนะคะ ก็จะมีหลายตัวด้วยกันยกตัวอย่างนี้ละกันเนาะ แมลงสัตว์กัดต่อยค่ะ พอเราคลิกแมลงสัตว์กัดต่อยเข้ามาเขาก็จะบอกเลยว่าวิธีที่1ทำยังไงบ้าง วิธีที่2ทำยังไง วิธีที่3ทำยังไง อันที่1เขาก็ให้เอาเหล็กในของแมลงออกก่อนเนาะ แล้วก็ให้ล้างแผลรอนะคะ ปุ่มนี้นะคะ 1669 เราสามารถกดสีแดงๆตรงแถบ กดตรงนี้แล้วก็โทรออกได้เลยค่ะ สะดวกมากมายเลย ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นๆกันเนาะ มีกรณีโรคลมแดดด้วยนะคะ อาการหัวใจวาย มีภาวะซึมเศร้านะคะ ภาวะซึมเศร้านะคะ วิธีการปฏิบัติตัว อันที่หนึ่งก็คือต้องฟังผู้ป่วยและบอกให้เขาใจเย็นๆนะคะ ถามเขาว่าคุณสามารถช่วยอะไรเขาได้บ้างนะคะ อันที่สองก็การตัดสินใจในสิ่งที่กำลังเป็นไป ดูสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะ รอบตัวเขาแล้วก็ดูว่าเขาต้องการอะไรนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมตามนี้เลยค่ะ เราเข้ามาศึกษาได้ ถึงว่าเราคิดว่าเรายังไม่จำเป็นต้องใช้ดาวน์โหลดมาทำอะไร เราก็ดาวน์โหลดมาเพื่อศึกษาวิธีการปฏิบัติตัวไว้ก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะเวลาฉุกเฉินเราไม่มีเวลามานั่งอ่านมานั่งวิเคราะห์ เพราะเวลาที่เราอ่านเราก็มานั่งคิดวิเคราะห์ตามว่ามันทำยังไงยังไงนะคะ ซึ่งการที่เราศึกษาไปเบื้องต้นมันก็เป็นข้อดีกับเราเนาะ กรณีแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกทำยังไงก็ให้ใช้น้ำเย็นที่สะอาดล้างแผล น้ำไหลผ่านแผลอย่างน้อย 10 นาที ถ้าแผลจำเป็นต้องใช้ยาใช้พลาสติกคลุมอาหารพันแผลอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ลองอ่านดูนะคะ ก็มีหลายตัวนะที่น่าสนใจแล้วก็เราควรจะอ่านไว้เพื่อเป็นความรู้เบื้องต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกหักหรือว่าภูมิแพ้ก็สำคัญมากๆเลยค่ะ อย่างเคสกรณีกระดูกหักเดี๋ยวเข้ามาอ่านนะคะ เขาก็จะบอกวิธีการค้ำยันที่บาดเจ็บด้วยมือของเขาเอง ใช้เบาะหรือเสื้อผ้าป้องกันการเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยเราก็อ่านเข้ามาอ่านดูได้นะคะ ต่างๆ ซึ่งสำคัญแล้วก็ช่วงยุคโควิด ช่วงสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ลองโหลดกันมาไว้ใช้ดูเนาะเพราะว่าเชื่อว่ามันสำคัญมากๆสำคัญกับทุกคนเลย ตอนนี้มันยังไม่สำคัญเพราะเรายังไม่ได้ใช้ แต่เมื่อเกิดภาวะฉุกเฉินที่เราเริ่มไม่ไหวแล้วที่ต้องใช้มันเราจะมานั่งดาวน์โหลด หรือว่ามาศึกษาหรืออะไรเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะไม่ทันเนาะทางที่เราติดตั้งไว้เลย แล้วก็ศึกษาไว้เลยศึกษาวิธีการใช้ไว้เลย ถึงเวลาฉุกเฉินเราได้ใช้กันแน่นอน แล้วก็สบายใจด้วยค่ะ ในส่วนนี้ก็จะมีโรงพยาบาลใกล้เคียงเนาะอย่างของเราก็อยู่ในเขตบางพระนะคะใกล้เคียงก็จะมีสมิติเวชศรีราชาพญาไทนะคะ ซึ่งลองดูพญาไทศรีราชาเนาะมันก็จะขึ้นในส่วนของว่าเป็นโรงพยาบาลประเภทไหนเอกชนนะคะ มีเบอร์โทรห่างกันกับจุดที่เราอยู่กี่กิโลอย่างเงี้ยค่ะเราจะโทรเราก็กดโทรได้เลย หรือว่าเราจะใช้เส้นทางนะคะ ถ้ากรณีไปเองเราก็ไปที่แมปได้เลย ซึ่งสะดวกสบายแล้วก็จากตรงนั้นมาตรงนี้ 7 กิโลก็ประมาณ 19 นาทีนะคะ แล้วก็สามารถ เดินทางได้เลยนะคะ ซึ่งก็ควรจะศึกษาไว้เนาะ อันนี้โรงพยาบาลแหลมฉบัง โรงพยาบาลแหลมฉบัง โรงพยาบาลสมเด็จค่ะ โรงพยาบาลสมเด็จเขาก็จะแจ้งว่าเป็นโรงพยาบาลรัฐบาล ห่างกัน 8 กิโลอะไรเงี้ยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนลองดาวน์โหลดไปเนาะ ก็สำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลาย ๆ คนค่ะ ก็ขออนุญาตจบคลิปนะคะ บ๊ายบายค่ะ